วันนี้ผมอยากให้คุณฟังเรื่องนี้ ด้วยหัวใจจริงๆ เพราะสิ่งที่ผมจะพูดมันอาจไม่หวานหู มันอาจไม่ใช่คำปลอบใจแบบที่คุณอยากฟัง แต่มันคือความจริงที่โหดร้าย และความจริงนี้แหละที่จะปลุกคุณให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิต ทุกคนล้วนมีวันที่อ่อนแอ ทุกคนล้วนเคยล้มเหลว แต่สิ่งที่แยกคนที่ก้าวไปข้างหน้าออกจากคนที่ย่ำอยู่กับที่ ไม่ใช่โชค ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่เส้นสาย มันคือการตัดสินใจ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเก่ง เก่งเป็นคนที่มีความฝันอยากมีธุรกิจ อยากมีสุขภาพแข็งแรง อยากมีอิสระทางการเงิน แต่ทุกครั้งที่พูดถึงความฝันเขามักจะตามด้วยคำว่า แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อม แต่รอให้มีทุนก่อน แต่เดี๋ยวว่างกว่านี้แล้วค่อยเริ่ม คุณรู้ไหมเก่งพูดแบบนี้มา10 ปี ใช่ครับ10 ปีเต็มๆที่ความฝันยังเป็นแค่คำพูด วันนี้เขายังอยู่ที่เดิมยังบ่นเรื่องเดิมยังหาข้ออ้างเหมือนเดิม และสิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือเขาเริ่มโทษทุกอย่างรอบตัว โทษเศรษฐกิจ โทษสังคม โทษโชคชะตา แต่สิ่งเดียวที่เขาไม่เคยโทษเลยคือตัวเอง นี่แหละกับดักของคนจำนวนมาก เรารู้ว่าเราควรทำอะไร แต่เราไม่เคยเริ่มจริงๆ แล้วเราก็เสียเวลาชีวิตไปอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ตรงกันข้ามกับเก่ง ผมรู้จักผู้หญิงอีกคนชื่อพลอย พลอยไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่ดีเท่าไหร่ ทำงานเงินเดือนไม่มาก หนี้สินรุงรัง แต่วันหนึ่งเธอมองกระจกแล้ว ถามตัวเองว่า ถ้าฉันยังใช้ชีวิตแบบนี้อีก5 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง เธอเห็นภาพอนาคตตัวเอง แล้วร้องไห้ ไม่ใช่เพราะอนาคตมันโหดร้าย แต่เพราะมันจะเหมือนเดิมแป๊ะๆไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่มีอะไรดีขึ้น วันนั้นเธอตัดสินใจเริ่มเล็กๆ ตื่นเช้า 30 นาทีเพื่อออกกำลังกาย จดรายรับรายจ่ายทุกวัน อ่านหนังสือสัปดาห์ละเล่ม และฝึกทำอาหารแทนการซื้อกินนอกบ้าน คุณรู้ไหม2 ปีผ่านไปอะไรเกิดขึ้น พลอยหนี้ลดลงสุขภาพดีขึ้น และเริ่มมีเงินเก็บก้อนแรก ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากโชคไม่ได้มาจากใครช่วย แต่มาจากการตัดสินใจว่าฉันต้องช่วยตัวเอง ตอนนี้ผมอยากให้คุณลองหลับตา แล้วถามตัวเองว่า คุณเคยกี่ครั้งแล้วที่บอกว่าจะเริ่มพรุ่งนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็กลายเป็นสัปดาห์หน้า แล้วก็เลื่อนเป็นเดือนหน้า แล้วก็ผ่านไปเป็นปี โดยที่คุณยังไม่ได้เริ่ม นี่แหละกับดักของชีวิต ความฝันมันไม่หนีคุณหรอก แต่มันจะค่อยๆตายไปในหัวคุณที น้อย จนวันหนึ่งคุณไม่เหลือแม้แต่แรงบันดาลใจ ที่จะคิดถึงมันอีก ผมอยากถามคุณตรงๆ คุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆ หรือคุณแค่พูดให้รู้สึกดี คุณอยากเห็นตัวเองอีก 5 ปี 10 ปีเป็นคนใหม่ หรือคุณจะพอใจกับการวนอยู่กับข้ออ้างเดิมๆ ไม่มีใครช่วยคุณได้จริงๆ ถ้าคุณไม่ช่วยตัวเอง เพื่อนคุณอาจปลอบ พ่อแม่อาจให้กำลังใจ หนังสืออาจให้ความรู้ แต่ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นลงมือ ไม่มีอะไรเปลี่ยน ผมอยากเล่าเรื่องชายคนหนึ่ง ตอนอายุ 45 เขาหนักเกือบ 120 กิโล สุขภาพพังมีโรคประจำตัว และหมดไฟกับงาน หมอบอกว่าถ้ายังใช้ชีวิตแบบนี้ อีกไม่นานจะไม่รอด เขากลับบ้านไปนั่งคิดทั้งคืน แล้วพูดกับตัวเองว่า ไม่มีใครมาช่วยฉันได้ถ้าฉันไม่ช่วยตัวเอง วันรุ่งขึ้นเขาเริ่มเดินรอบบ้าน 10 นาที สัปดาห์ต่อมาเพิ่มเป็น 20 นาที เขาลดน้ำอัดลมทีละแก้ว ลดของทอดทีละมื้อ เขาเริ่มศึกษาการลงทุนเล็กๆ ลงมือเก็บเงิน เขาไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างได้ทันที แต่เขาทำทุกวัน ผ่านไป 3 ปีเขาน้ำหนักเหลือ 75 กิโล สุขภาพดีขึ้นมาก เขาเริ่มธุรกิจเล็กๆ และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกๆ นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ นี่คือพลังของการไม่รอใคร นี่คือผลลัพธ์ของการช่วยตัวเอง การเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ยิ่งใหญ่ มันเริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำทุกวัน ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอโชค ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ คุณคือคนเดียวที่ต้องช่วยตัวเอง วันนี้ผมอยากให้คุณถามตัวเองว่า คุณจะปล่อยให้ชีวิตวนลูปเหมือนเดิมไปอีกกี่ปี หรือคุณจะตัดสินใจเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้ วันนี้ผมจะพูดสิ่งที่คุณอาจไม่อยากได้ยิน แต่คุณต้องได้ยิน และคุณต้องกล้าสู้กับมัน ความจริงที่โหดร้ายที่สุดของชีวิตก็คือ ชีวิตมันไม่ยุติธรรม และมันจะไม่มีวันยุติธรรมเลย บางคนเกิดมาในครอบครัวร่ำรวยมีเงิน มีโอกาสได้เรียนดีมีเส้นสาย บางคนเกิดมาในครอบครัว ยากจนไม่มีเงินไม่มีโอกาส ไม่มีใครคอยสนับสนุน นี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ คุณอาจถามว่า แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อมันไม่ยุติธรรมตั้งแต่แรก คำตอบคือคุณไม่มีสิทธิ์เลือก จุดเริ่มต้นของตัวเอง แต่คุณมีสิทธิ์เลือกทิศทางที่คุณจะเดินต่อไป ในบราซิลมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาในสลัมเล็กๆ เขาไม่มีรองเท้า ไม่มีสนามฟุตบอลหรูหรา ไม่มีโค้ชมืออาชีพ เขามีแค่ลูกบอลเก่าๆ และถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น เด็กคนนี้ซ้อมทุกวันวิ่งเตะล้มลุกข้อเท้าแตกเป็นรอยซ้ำๆ เพื่อนบางคนเลิกเล่นไปแล้ว แต่เขายังไม่เลิก หลายปีต่อมาเด็กคนนั้นได้ติดทีมชาติ และกลายเป็นนักฟุตบอลชื่อดังที่ทั้งโลกยอมรับ เขาไม่ได้เริ่มด้วยพรสวรรค์พิเศษ เขาเริ่มด้วยความจริงอันโหดร้าย และการไม่ยอมแพ้กับมัน คุณเคยเห็นไหม คนบางคนบ่นว่าชีวิตไม่แฟร์ บ่นว่าไม่มีเงินเหมือนคนอื่น บ่นว่าไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น แต่คุณก็เห็นอีกหลายคน ที่เริ่มจากศูนย์เหมือนกันแต่เขาไม่ยอมบ่น เขาลุกขึ้นมาทำงานหนักขึ้น เขาเรียนรู้เขาฝึกฝนเขาทำซ้ำๆ จนวันหนึ่งเขากลายเป็นคนที่มีโอกาสใหม่ๆ เพราะเขาสร้างมันขึ้นมาเอง มีหญิงคนหนึ่งขายของตลาดสดตั้งแต่เด็ก ตอนเช้าต้องตื่นตี 4มาช่วยแม่แบกของ ตั้งร้านขายของจนค่ำ เธอไม่มีเงินไปเรียนมหาวิทยาลัย แต่เธอไม่ยอมแพ้เธอออมเงิน จากการขายของเล็กๆ ซื้อหนังสือมาอ่านเอง ฝึกทักษะการตลาดออนไลน์เอง สุดท้ายเธอเปลี่ยนจากขายในตลาด มาเปิดร้านออนไลน์ จากหากร้านออนไลน์เล็กๆ กลายเป็นธุรกิจที่เลี้ยงครอบครัวได้ และมีลูกน้องหลายคน ถ้าเธอบ่นว่าชีวิตไม่ยุติธรรม เธอคงยังอยู่ที่ตลาดสดจนวันนี้ แต่เธอเลือกยอมรับความจริง แล้วหาทางสร้างอนาคตเอง ผมอยากให้คุณลองนึกภาพสองคนที่เริ่มต้นต่างกัน คนแรกเกิดมาในบ้านรวยได้ทุกอย่างง่ายดายไม่ต้องดิ้นรน คนที่สองเกิดมาในบ้านจนต้องสู้ทุกวันเพื่อเอาตัวรอด คุณคิดว่าใครจะมีโอกาสสร้างชีวิตที่แข็งแกร่งกว่ากันในระยะยาว ใช่ครับคนที่สอง เพราะเขาเรียนรู้การสู้ตั้งแต่วันแรกที่ลืมตา นี่แหละข้อดีของการที่ชีวิตไม่ยุติธรรม มันบังคับให้คุณแข็งแกร่งกว่าคนที่ไม่เคยลำบาก ความจริงคือโลกนี้ไม่สนใจหรอก ว่าคุณเริ่มต้นจากไหน โลกนี้สนใจว่าคุณเดินไปถึงไหนแล้ว อย่าเสียเวลาโทษโชคชะตา อย่าเสียเวลาอิจฉาคนอื่น ใช้พลังนั้นมาโฟกัสกับสิ่งที่คุณควบคุมได้ ชีวิตมันไม่ยุติธรรม และมันจะไม่มีวันยุติธรรม แต่คุณไม่ต้องการความยุติธรรมเพื่อประสบความสำเร็จ คุณต้องการเพียงแค่ใจที่ไม่ยอมแพ้และการลงมือทำทุกวัน อย่าเสียเวลาอิจฉาคนอื่น อย่าเสียเวลาโทษโชคชะตา หันกลับมามองตัวเองแล้วถามว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้วหรือยัง เพราะในท้ายที่สุด ไม่มีใครช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่ช่วยตัวเอง วันนี้ผมอยากพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม คุณอาจอ่านหนังสือร้อยเล่ม ฟังพอดแคสต์นับพัน ฟังคำพูดสร้างแรงบันดาลใจมามากมาย แต่ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นลงมือทำ มันก็ไม่มีค่าอะไรเลย ความรู้คือเชื้อไฟ แต่การลงมือทำคือประกายไฟ ไม่มีประกายไฟเชื้อไฟก็กองทับกันอยู่เฉยๆ ไม่เกิดเปลวไฟสักครั้ง เหตุผลหลักๆ คือ กลัวล้มเหลว กลัวโดนหัวเราะ อยากรอให้พร้อมก่อน หรือบางทีขี้เกียจเกินไปที่จะเริ่ม คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม คุณบอกตัวเองว่าจะเริ่มพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้ไม่เคยมาถึงจริงๆ สุดท้ายคุณใช้เวลาทั้งชีวิตในการคิดแต่ไม่เคยลงมือ ผมเคยรู้จักผู้ชายคนหนึ่ง เขาอยากฟิต อยากหุ่นดีอยากมีสุขภาพ เขาศึกษาเยอะมาก อ่านบทความทุกวันดูคลิปสอนทุกคืน รู้หมดเลยว่ากินอะไรดีถ้าออกกำลังกายแบบไหนถูกต้อง แต่คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เขาไม่เคยไปฟิตเนสจริงๆสักครั้ง จนเวลาผ่านไป3 ปีเขายังอ้วนเหมือนเดิม สุขภาพแย่เหมือนเดิม นี่แหละปัญหา เขามีความรู้แต่ไม่มีการลงมือทำ ตรงกันข้ามกับชายคนนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอไม่รู้เรื่องโภชนาการเลย ไม่รู้แม้แต่ท่าออกกำลังกายพื้นฐาน แต่เธอตัดสินใจเริ่มง่ายๆ วันแรกเดินเร็ว10 นาที วันถัดมาทำซิทอัพ5 ครั้ง วันต่อมาวิดพื้น3 ครั้ง มันไม่ได้เยอะแต่มันคือการเริ่ม เธอทำซ้ำทุกวันสม่ำเสมอ1 เดือนผ่านไปเธอเริ่มหายใจไม่เหนื่อยง่าย3 เดือนผ่านไปเธอน้ำหนักลด5 กิโล1 ปีผ่านไปเธอหุ่นดีขึ้นแบบที่ตัวเองยังทึ่ง เธออาจไม่รู้ทุกทฤษฎีแต่เธอลงมือทำจริง และนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิต หลายคนคิดว่าการอ่านเยอะๆจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ครับมันจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเอาความรู้ไปใช้จริง คุณอ่านหนังสือการเงิน แต่ถ้าคุณไม่เคยเก็บเงินเลยมันก็ไร้ประโยชน์ คุณดูคลิปสร้างแรงบันดาลใจ แต่ถ้าคุณยังนอนเลื่อนมือถือทั้งวันมันก็ไร้ค่า ลองนึกภาพว่าคุณอยากสร้างบ้าน คุณไปอ่านหนังสือวิธีสร้างบ้าน50 เล่ม คุณไปดูคลิปก่อสร้าง200 ชั่วโมง คุณฟังคนมีประสบการณ์เล่าอีก 1,000 ชั่วโมง แต่คุณไม่เคยลงมือวางอิฐก้อนแรกเลย บ้านของคุณจะเสร็จไหม ไม่ครับมันจะไม่เสร็จสักที นี่แหละคือชีวิตของคนจำนวนมาก เต็มไปด้วยแผนเต็มไปด้วยความรู้ แต่ไม่มีการลงมือ เพราะทุกวันที่คุณผลัดไป คุณกำลังเสียโอกาส คุณผลัดวันหนึ่ง เท่ากับคุณเสียเวลา 24 ชั่วโมงที่ไม่มีวันกลับมา คุณผลัด1 ปีเท่ากับคุณเสียเวลา 365 วัน จนวันหนึ่งคุณหันกลับมาแล้วพบว่า คุณเสียครึ่งชีวิตไปกับการคิดจะทำ ผมอยากถามคุณตรงๆ ตอนนี้คุณมีความฝันอะไรที่ยังไม่ได้เริ่ม คุณรออะไรอยู่ รอให้พร้อมเหรอ ข่าวร้ายก็คือคุณจะไม่มีวันพร้อมจริงๆ เพราะความพร้อมมันเกิดขึ้นจากการลงมือทำ ไม่ใช่การรอ ถ้าคุณยังไม่เริ่มวันนี้ คุณอาจไม่มีวันเริ่มจริงๆ อย่ารอแรงบันดาลใจ อย่ารอเวลาเหมาะสม ลงมือก่อน แล้วค่อยเรียนรู้ไปกับมัน ความรู้ไม่เปลี่ยนชีวิตคุณ แรงบันดาลใจก็ไม่เปลี่ยนชีวิตคุณ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนได้คือการลงมือทำจริงๆ เริ่มเล็กๆก็ได้ทำทีละก้าวก็พอ แต่ขอให้คุณเริ่ม เพราะถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ อีก1 ปีคุณจะยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณเริ่มวันนี้อีก1 ปีคุณจะขอบคุณตัวเอง และจำไว้ ไม่มีใครช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่ช่วยตัวเอง วันนี้ผมอยากบอกความจริงที่หลายคนไม่อยากฟัง คุณจะล้มเหลวแน่นอน คุณจะผิดพลาด คุณจะพัง คุณจะถูกหัวเราะเยาะคุณจะถูกคนรอบตัวดูถูก แต่ฟังให้ดีนะ ล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู ล้มเหลวคือครู และมันจะสอนบทเรียนที่ความสำเร็จไม่มีวันสอนได้ คุณสังเกตไหม ทุกเรื่องยิ่งใหญ่ในโลกนี้ ล้วนเกิดขึ้นหลังจากความล้มเหลวมากมาย นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เคยล้มละลาย นักกีฬาที่ชนะเคยพ่ายแพ้เป็น10 ครั้ง นักเขียนที่ดังเคยถูกปฏิเสธ จากสำนักพิมพ์นับไม่ถ้วน ถ้าคุณไม่เคยล้มเหลว แปลว่าคุณยังไม่เคยพยายามจริงๆ คนส่วนใหญ่กลัวล้มเหลวเพราะ กลัวเสียหน้า กลัวคนอื่นหัวเราะ กลัวเจ็บปวด แต่คุณต้องเข้าใจว่า ความกลัวไม่ได้ทำให้คุณปลอดภัย มันแค่ทำให้คุณไม่กล้าเติบโต ลองนึกภาพคุณหัดขี่จักรยานครั้งแรก คุณล้มแน่คุณเจ็บแน่ แต่พอคุณลุกขึ้นปั่นใหม่เรื่อยๆ วันหนึ่งคุณก็ปั่นได้ และหลังจากนั้นคุณจะสงสัยว่าทำไมตอนแรกคุณถึงกลัวมันนัก ชีวิตก็เหมือนจักรยาน คุณไม่มีทางขี่เป็นคุณก็จะไม่เคยล้ม ผมอยากถามคุณตรงๆ คุณกลัวล้มเหลวขนาดไหน คุณยอมปล่อยให้ความกลัวนั้นทำให้คุณไม่เริ่มอะไรเลยไหม หรือคุณจะยอมเจ็บยอมล้ม เพื่อได้บทเรียนจริงๆ เพราะจำไว้นะ ความล้มเหลวจะไม่ฆ่าคุณหรอก แต่ความไม่กล้าเริ่มอะไรเลยต่างหากที่จะฆ่าความฝันของคุณ เมื่อคุณล้มคุณมีสองทางเลือก 1. โทษโชคชะตาโทษคนอื่นแล้วหยุดอยู่ตรงนั้น 2. ยอมรับความจริงเรียนรู้และลุกขึ้นใหม่ คุณเลือกได้เองว่าจะเอาความล้มเหลวเป็นกำแพงหรือเป็นบันได ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่แท้จริง คุณอาจเจ็บอาจร้องไห้อาจท้อ แต่ทุกแผลเป็นจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น อย่ากลัวที่จะล้ม จงกลัวการไม่พยายามเลยมากกว่า และจำไว้ ไม่มีใครช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่ช่วยตัวเอง คุณอาจคิดว่าศัตรูของคุณคือคนที่ไม่สนับสนุนคุณ คือคนที่ดูถูกคุณ คือระบบที่ไม่ยุติธรรม แต่ความจริงแล้วศัตรูที่แท้จริงคือตัวคุณเอง เสียงในหัวที่บอกว่าทำไม่ได้หรอก เสียงในหัวที่บอกว่าไว้ค่อยเริ่มพรุ่งนี้ เสียงในหัวที่บอกว่าแค่นี้ก็ดีพอแล้ว นี่แหละคือกำแพงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณ คุณสามารถโกหกคนอื่นได้ แต่คุณโกหกตัวเองไม่ได้ คุณรู้ดีว่าคุณพยายามแค่ไหน คุณรู้ดีว่าคุณขี้เกียจแค่ไหน คุณรู้ดีว่าคุณกำลังหาข้ออ้างอยู่ การชนะใจตัวเองยากที่สุด เพราะคุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณไม่ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ทันที การชนะใจตัวเองเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ตื่นตามเวลาที่ตั้งไว้ ออกกำลังกายแม้จะขี้เกียจ อ่านหนังสือแม้จะอยากเล่นมือถือ เก็บเงินแม้จะอยากใช้ ทุกครั้งที่คุณทำได้ คุณกำลังสร้างกล้ามเนื้อใจ และวันหนึ่งมันจะแข็งแรงพอที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมายใหญ่ ลองนึกภาพคุณอยู่หน้ากระจก คุณอยากเห็นตัวเองที่ดีกว่า แต่เสียงในหัวบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก คำถามคือคุณจะเชื่อใคร คุณจะเชื่อเสียงลบๆในหัว หรือคุณจะเชื่อการกระทำของคุณ ที่พร้อมจะพิสูจน์ว่าคุณทำได้ คุณจะไม่ไปถึงเป้าหมายใหญ่ใดๆ ถ้าคุณยังแพ้ในสนามเล็กๆของตัวเอง คุณอาจเก่งมีความรู้มีโอกาส แต่ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ทุกอย่างก็พัง แต่ถ้าคุณชนะใจตัวเองได้ คุณจะชนะได้ทุกสนามในชีวิต ความพ่ายแพ้ที่แย่ที่สุด ไม่ใช่การแพ้คนอื่น แต่คือการแพ้ตัวเอง เพราะถ้าคุณแพ้ใจตัวเอง คุณจะไม่มีวันได้เริ่มไม่มีวันก้าวหน้า ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือเสียงในหัวคุณ แต่คุณมีสิทธิ์เลือกจะเชื่อมันหรือไม่ คุณมีสิทธิ์เลือกจะลงมือทำแม้จะไม่อยากทำ คุณมีสิทธิ์เลือกจะชนะใจตัวเองทุกวัน และเมื่อคุณทำได้ ไม่มีอะไรหยุดคุณได้อีกต่อไป จำไว้นะ ไม่มีใครช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่ช่วยตัวเอง ไม่มีใครช่วยคุณได้ ถ้าคุณยังโทษคนอื่น ไม่มีใครช่วยคุณได้ ถ้าคุณยังรอให้ใครดึงคุณขึ้น ไม่มีใครช่วยคุณได้ ถ้าคุณไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง ไม่มีใครช่วยคุณได้ ถ้าคุณไม่มีวินัย ไม่มีใครช่วยคุณได้ ถ้าคุณยังแพ้ใจตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตคุณเป็นของคุณเท่านั้น คุณต้องเป็นคนช่วยตัวเอง และคุณต้องเป็นคนเปลี่ยนแปลงมัน นี่ไม่ใช่ช่องที่เอาไว้พูดปลอบใจ นี่ไม่ใช่ช่องที่บอกให้คุณรอความพร้อม แต่ที่นี่คือสนามฝึกใจสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ ถ้าคุณกำลังมองหาความจริงที่แรงตรงและเจ็บ ถ้าคุณพร้อมจะเลิกแก้ตัวและลุกขึ้นมาสู้ ถ้าคุณอยากเห็นตัวเองในแบบที่แข็งแกร่งที่สุด ที่นี่คือที่ของคุณ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจากหมูสู่ยักษ์ย้าย ที่นี่เราจะไม่พูดคำว่าง่าย แต่เราจะพูดคำว่าเป็นไปได้